ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลหลวงใต้ อำเภองาว จังหวัดลำปาง ภายใต้การบริหารของ นางนฤมลบุตรชานนท์ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว ขอนำเสนอ รายงานการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ โดยมีนโยบาย ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ ข้อ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองจำนวน หก ข้อ ดังต่อไปนี้ นโยบายลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ ข้อ ได้แก่ หนึ่ง ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะของครู และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เข้ารับการอบรมสร้างการรับรู้ และสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการพัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา ว่า พี เอ จากหน่วยงานต้นสังกัด และศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากคู่มือการดำเนินการ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง วิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ของสำนักงานกคศ กระทรวงศึกษาธิการ สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว ให้บุคลากรสามารถยื่นคำร้องในการโยกย้ายสับเปลี่ยนได้ตามความประสงค์ โดยได้สร้างความเข้าใจให้บุคลากรถึงการแบ่งส่วนราชการของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สาม แก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว ไม่พบปัญหาหนี้สิน สี่ จัดหาอุปกรณ์การสอน และสวัสดิการหนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่สามารถใช้งานได้ครบ ทุกศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง โดยมีการใช้โทรศัพท์มือถือในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อใช้ในการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายลดภาระนักเรียน และผู้ปกครองจำนวน หก ข้อ ได้แก่ หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว มีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ ได้แก่ Nola Application เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ โดยจัดทำเนื้อหาสาระการเรียนรู้ ให้ครอบคลุมหลักสูตรการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมทั้งมีการพัฒนานวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ของศูนย์การเรียนรู้ ระดับตำบลที่ได้พัฒนาขึ้นมา เป็นต้น สอง หนึ่ง อำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว มีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลหลวงใต้ เป็นห้องเรียนคุณภาพ มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบเช่น การพบกลุ่ม ห้องเรียนออนไลน์ สื่อการเรียนออนไลน์ เป็นต้น สาม ระบบแนะแนวการเรียนโคชิง และเป้าหมายชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว มีการแนะแนวผู้เรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้ยังให้คำปรึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ สกรระดับอำเภองาว และสกรระดับตำบล ซึ่งครูและบุคลากร เป็นครูแนะแนว สี่ การจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถนำประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพด้วยการนำหน่วยกิตที่สะสม มาใช้เทียบคุณวุฒิในการลงทะเบียนเรียนได้ ห้า การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว เป็นศูนย์เทียบระดับการศึกษาในเขตพื้นที่อำเภองาว
ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว มีนักศึกษาเทียบระดับการศึกษาระดับม.ปลาย จำนวน สอง คน
หก มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว จัดกิจกรรมอบรมอาชีพเสริมในชุมชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Upskill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่นักศึกษาที่เข้าร่วมเรียนรู้ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนที่เปิดสอนหลักสูตรต่างๆ ที่นักศึกษาสนใจในพื้นที่อำเภองาว
โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ดำเนินงานตามข้อนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม และยังคงขับเคลื่อนงานตามนโยบายที่ได้รับต่อไป